ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่การรีวิวก็จะมัดใส่เช่นเคย ก็วันนี้จะมาสอนจัด deck แบบ ไม่ใช่ raptor อ่ะ มันคือแบบกึ่ง raptor เต็มตัว ก็การ raptor ยังไม่ค่อยมีครบเนาะ ก็จะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลย เข้าสู่ raptor กันเลยดีกว่า ก็มี อี โอ Raptor สองใบ ผมมีปัญญาซื้อแค่สองใบอะเนาะ ก็เมื่อลงมาก็เรียก เออ เผาสองขา ดี พี สอง มารวมฝูงได้เลยทันทีนะ ไม่มีก็ไม่ต้องลงไม่ต้องรวมฝูง ต่อไป Raptor Rex ความสามารถ Raptor Rex เมื่อการ์ดใบนี้ออกโจมตี เราจะได้ค้น deck ของเราหา Raptor Rex อีกใบขึ้นมือ ถึงไม่มีแล้วก็ค้นหาได้ ไม่ได้สับกอง เออก็ master ของเช็คนี้คือ เชนลอแน่นอน สับได้จั่ว จั่วนักช่องจั่วได้สับ นะ ต่อไปยักษ์ใหญ่ deck นี้ จีแกนโทแรปเตอร์ จีแกนโตแรปเตอร์เนี่ย ก็เมื่อการใบนี้ ถูกโจมตี สามารถจ่ายสามแล้วนำการ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์อยู่ในชื่อมารับการโจมตีแทนได้ ก็มีอะไรบ้างอะดากอต้าแบมเบ ซิน ไมโค ยูท่าแรปเตอร์ โอวีอีโอ แรปตัวเล็ก อะไรต่างๆนานาใน deck นี้ได้ นะ ก็ ค่อนข้างดีแล้วก็การ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์ทุกใบจะต้อง จะบวกค่าโจมตี สองร้อย ได้แก่แรปตัวเล็ก แล้วก็ไอ้บาบาบาที่มีคำว่าแรปเตอร์อยู่ในชื่อนะ ก็เนาะ ไปไปต่อไป เดโกต้า นั่นคือตัวที่จะมารับการโจมตีแทนไอ ไจแกนโต ความสามารถเดโกต้า เมื่อมีแรปเตอร์สามใบในสนาม มันบวกค่าโจมตีสามร้อย แล้วก็ไม่ตกสุสานเอาแรปเอาการ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์ หนึ่ง ไม่สิ เอาการ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์จากเนี่ยกองมาขึ้น เอา โอ้ย ลิ้นพัน เอาการ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์อยู่ในชื่อ มา ขึ้นมือได้หนึ่งใบจากกองนะ แล้วก็ไม่ตกสุสาน ถ้าในสุสานมีการ์ดที่มีคำว่าแรปเตอร์ในชื่อหกใบ ขึ้นไป มันสามารถสร้างความเสียหายก็คือการลดค่าป้องกัน ให้กับการ์ดเป้าหมายไปหกร้อยจุดทีเล็กตายได้สุดยอดไปเลย นะ เออ แต่ต้องทิ้งการ์ดด้วย แล้วก็ต่อไป แบมบี้ผมมีปัญญาซื้อสองตัวก็ขยะใส่สีใส่ไปเลย แบมบีแรปเตอร์ความสามารถเมื่อเข้าสนามเอาแบมบีใบมาขึ้นมือ ซึ่งจะใช้ combo กับ โอวิทั้งสองใบเนาะนี่โอวิ ลงโอวิมาสองตัว นี่แบบนี้ แบบนี้เลย ลงแบมบีความสามารถแบมบีเอาแบมบีไปขึ้นมือ แต่เราไม่ต้องสนค่ะเราส่งลงสนามไปเลยด้วย ดี พี ศูนย์จุด และถ้าไม่มีก็สามารถค้นหาได้อยู่ดี สุดยอด ต่อไป ก็คือโอวิ ลดค่าไล่เผาสองขาลงหนึ่งแต้มเนาะ นั้นไม่มีอะไรมาก ต่อไปคือซินแรปเตอร์ แรปเตอร์ตัวใหญ่ ซินแรปเตอร์ความสามารถก็คือ อะไร ซินแรปเตอร์ความสามารถคือ มันจะบวกค่าโจมตีสามร้อยถ้ามีไดโนที่ติดภาวะผิดปกติอยู่ในสนาม แล้วก็บวกค่าโจมตีสามร้อย ต่อไดโนการ์ดหนึ่งใบที่ฝ่ายตรงข้ามนำเข้ามาในสนามจากสุสาน นะ เป็นเวลาหนึ่ง turn ค่อนข้างดีนะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะส่วนใหญ่เอาไว้ยิงแทงกับตี เนาะพวกนี้ ต่อไป ไมโครแรปเตอร์ทั้งสี่ตัวเนาะไม่มีอะไรมาก ไอสองตัวนี้เป็นแบบเงา ไอสองตัวนี้ปกติ เนาะไม่มีอะไรมากเป็นไอขาว ไอขาวกับไอดำ แตกต่างกันมากเลย นะ ก็ในสนามถ้าในสนามมีเผ่าสองขาสามใบขึ้นไป ไมโครแรปเตอร์ได้รับค่าโจมตีเพิ่มสามร้อยซึ่งแรปเตอร์ไม่เคยมีเผ่าสองขาในสนามน้อยกว่าสามใบนะคะแต่ถ้าน้อยกว่าแปลว่ามันจะ ใกล้แพ้แล้วโอเค ต่อไปยัดมาให้เต็ม max ยูท่าแรปเตอร์ เนาะ เนี่ยใส่พักมาด้วยแต่ว่า เพราะว่าแบบผมไม่มีแรปเตอร์แบบปกติ ผมมีแค่สามตัวผมเลยยัดพักยูท่ามาด้วย ก็ทิ้งไดโนการ์ดหนึ่งใบไดโนการ์ดหนึ่งใบได้รับค่าโจมตีเพิ่มสามร้อยสองร้อยสิ เออ ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก ต่อไปคือไดโนเนคัสหยอกหยอกอย่างอย่างมันใช่แรปเตอร์ โอเคแรปเตอร์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ไป field เลยดีกว่า field Volcano Field ไม่ต้องถาม ก็น่าจะรู้ ต่อไป เป็นพวกที่ไม่ใช่แรปเตอร์ ก็จะมี ไดโนเนคัสเนาะมีแบบเคลือบด้วยแบบเคลือบหายาก ไดโนเนคัสเอา armor เผาสองขาหนึ่งใบขึ้นมือ ซึ่งมันก็มีแค่ใบเดียวแหละเออใน deck เนี้ยเพราะผมไม่มีปัญญาซื้อ ก็แล้วก็จ่ายสามจุด แต่การ์ดหนึ่งใบได้รับสภาวะสับสนสอง turn ซึ่งเออเจ้า เจ้า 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 เอออีสันโนใช้ง่ายกว่า ง่ายนะ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปแพ็กคีเซฟาโลซอรัสสามใบ ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะฮะ แพ็กคีเซฟาโล ก็ดึงการโจมตีมาที่มันเนาะ ไม่มีอะไรมาก ต่อไป ไคโอโลโฟ Fast Run แค่นั้น แล้วก็จ่ายสามการ์ดหนึ่งใบ ได้ ไม่ใช่ได้ ลดค่าโจมตีป้องกันไปสามร้อยจนกว่าการ์ดใบนี้จะตกสุสาน แล้วมันลดทวีคูณได้สุดยอด ต่อไปบาริโอนิกตีที่ค่าป้องกัน นะ ไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากเลย ต่อไปคือเดลต้าโดแมสความสามารถไม่มีอะไร มันไม่กลัว magic ใดๆในโลกนี้ และมันไม่กลัว magic และ skill ใดๆในโลกนี้ยกเว้น Black Hole กับ เออไม่กลับสิ มันไม่กลัว magic ใดๆทั้งสิ้น ยกเว้น Black Hole กับ Master Skill แค่นั้นมันกลัวแค่นั้น นะ มันจะตื่นตระหนก ระเบิดฝูงก็ไม่กลัว ถ้ามันรวมฝูงแล้วโดนระเบิดฝูงอ่ะ มันก็จะตื่นตระหนก แล้วมันก็แยกฝูง แล้วก็เสียระเบิดฝูงฟรี อันนี้ชอบเอาไว้ตีเปิด Earthquake เดลต้าเดี๋ยวมันเอาโจมตีใส่ เออเดี๋ยวเลยดีอ่ะเดลต้าตีเดลไม่สิ เอาเป็นเดลต้าตีไคโอโลโฟดีกว่า เดลต้าอัดไคโอใช้ Earthquake มา เดลต้ามันตื่นตระหนกแล้วมันจะหยุดโจมตี เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นก็เสีย Earthquake ฟรีๆ เป็นทางเปิดเลยสุดยอด ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะ เดี๋ยวจัดให้มันสวยๆแบบนี้แหละ โอเค ต่อไปลามิโอคุงทั้งสองแบบ step next กับปกติ มันก็เหมือนกันนะแค่ลามิโอมันลงมาในสนามแล้วมันหาตัวโง่หนึ่งใบมารวมฝูงได้เหมือน อี ยู แต่ไม่ได้เอาเอาจากมือ เอาในสนาม ต่อไปนี่พาราซอปกติก็จ่ายสองสุ่มดูการ์ดแล้วเพิ่มค่า ดี พี ตามการ์ดที่สุ่มได้ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งก็คือ ไม่ใช่ skill สิเอฟเฟกต์เมื่อลงมาในสนามรักษาสภาวะปกติของไดโนการ์ดเป้าหมาย แล้วก็แบบใหม่แบบปกติแบบ step next เออ step next ก็แน่นอน ป้องกันทุกรูปแบบเหมือนแลมบิโอเลยจ้า แล้วก็มาตกสุสานจากสนามจั่วหนึ่ง ต่อไปก็นี่เดลต้า ไม่ใช่เดลต้าโรเมโอ โรเมโอ Spirit Link ไดโนการ์ดเผ่าสองขาหนึ่งใบได้รับค่าโจมตีเพิ่ม อีก ห้าร้อย แล้วถ้าไดโนการ์ดที่ลิงก์ให้อะมันตาย ไอเดลเมโอเนี่ยก็จะตายตาม ต่อไปคือโทรดอนเนาะ โทรโอดอน ความสามารถ มันไม่โดนตีจากตัวที่รวมฝูงหรือรวมร่าง ไม่ใช่สิ มันไม่โดนตีจากตัวที่ไม่ได้รวมฝูงหรือรวมร่าง ต้องรวมร่างหรือรวมฝูงตีมัน นะ แล้วก็จ่ายสองทุกตัวต้องแยกการรวมฝูงและรวมร่าง ต่อไปฟุคุอิซอรัส ความสามารถทิ้ง action card หนึ่งใบ แล้วเผ่าสองขาไม่ตกเป้าหมายการโจมตีจนจบ turn ค่อนข้างดีนะ ใช้งานได้ดีมาก แบบ อ่ะ combo ง่ายๆสำหรับ ท่านผู้ชมนะ อืม แพ็คคีเซฟาโลวานาบีซอรัสสเต็กกึกหยอก นะ แล้วก็จะมี ลัมบิโอปะ ให้ ฝูงไคโอโจมตีใส่ แพ็คคีเซฟาโล ให้ลัมบิโอขึ้นไปรับการโจมตีแทน เอฟเฟกต์ฟุคุอิทิ้ง action card โง่ๆไปหนึ่งใบแล้วมันก็จะไม่ตกเป้าหมายการโจมตี สรุปเขาก็ตีไม่ได้ combo ง่ายๆเลย ง่ายๆมากเลย โอเค combo ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรจัดเรียงการ์ด แป๊บ ไอ้ขอจัดการ์ดแป๊บ เดี๋ยวจัดโง่แบบนี้แหละ นี่ฟุคุอิ แล้วก็จ่ายสองการ์ดในสุสานสองใบออกจากเกม ฝั่งใดก็ได้นะ ฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้ ออกจากเกมปุ๊บเผ่าสองไม่ใช่เผ่าสองคันเลยไดโนการ์ดทุกใบของเราได้ค่าโจมตีเพิ่มสองร้อยและฟื้นฟู life ของ master ไปสองร้อย ค่อนข้างใช้งานได้ดีต่อไปมาจุงกาซอรัส มาจุงกาซอรัสเนี่ยความสามารถคือ เมื่อมันโจมตีสำเร็จอะแล้วก็ยังอยู่ในสนามนะ มันเราจะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็ charge attack ที่ ในความสามารถก็คือ จ่ายสามการ์ดที่อยู่ใน Attack Line หนึ่งใบต้องสับสนหนึ่ง turn ไม่มีอะไรมากต่อไปมัจจาเบรา มัจจาเบราซอรัสหนึ่งความสามารถคือ เมื่อตกสุสาน จากสนาม เราเอา magic card หนึ่งใบในสุสานของเราขึ้นมือได้ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดี เช่นแบบโยโย่มันอยู่ในสุสานมัตตาเบล่าตายโยโย่เด้งขึ้นมือเลยแบบนี้ ก็แค่นั้น แล้วก็จ่ายสองที่แม็ก ที่ action หรือ magic วะ ทิ้ง magic การ์ดหนึ่งใบ จากนั้นเราจะได้จั่วสองต่อไปคอมปี้ คอมปี้ผมมีแค่หนึ่งใบแนะนำใส่สี่มันเลย คอมปี้ก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อมีการกลับขึ้นมือจั่ว ไม่ใช่จั่วสิ ค่าโจมตีเพิ่มสองร้อย และด้วยค่าลงฝูงที่มหาศาลมากเลยนะฮะ กล้องโฟกัสสิ อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ บอกค่าลงฝูง สองตัวได้พันห้า สามตัวได้สองพันหนึ่ง แล้วก็สี่ตัวได้สองพันหกค่อนข้างที่จะเยอะมาก บวกใส่เกาะใส่กงใส่เกาะอะไรไปเนี่ย สุดยอดนะ ต่อไปตัวสุดท้ายของส่วนที่ไม่ใช่แรปเตอร์ จิกโนโตซอรัส จิกโนโตซอรัส มีความสามารถคือ Fast Run แล้วมันไม่รับ skill จากตัวที่ ค่า โจมตีน้อยกว่า ดีนะ ก็หมดไปแล้วกับไอ้เจ้าตัวที่ไม่ใช่แรปเตอร์เนาะ ต่อไป เกราะ ดี พี Fern เพราะว่า เผ่าสังขารมี ดี พี ที่เยอะมหาศาลมหากาฬมาก ก็ ลงมันได้ ดี พี หนึ่ง ถ้าเป็นแบบสามจุด อันนี้เป็นแบบสามจุดเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบสองจุดก็ลงมันได้ ดี พี ศูนย์ได้ แล้วก็ใน turn ต่อไปของเรา ดี พี ของเราจะได้สิบจุด สุดยอด ค่อนข้างที่จะดี ต่อไป Komodo Claw Komodo Claw เนี่ยมีความสามารถคือ เพิ่มค่าโจมตี ห้าร้อย แก่เป้าหมาย แล้วก็สวมได้แค่เฉพาะไดโนที่ ไม่ใช่ไดโนสิ creature ที่ ดี พี หนึ่งหรือสองเท่านั้น ต่อไป Hypertalon Hypertalon เนี่ยมีความสามารถคือฟ้า ไดโนที่สวมใส่มันจะได้รับเอฟเฟกต์ Fast Run เฉพาะเผ่าสองขา ไดโนที่สวมใส่ค่าโจมตีเพิ่มสี่ร้อย แล้วก็นี่ Boost of Thunderblade การ์ดสำหรับสายโจมตีโดยเฉพาะ ไดโนที่สวมใส่โจมตีได้ทันที แล้วก็บวกค่าโจมตีสองร้อยเนาะ ต่อไป นี่ Symbol of Ruin Symbol of Ruin ความสามารถคือ ไดโนที่โจมตีเข้ามา ก็จะถูกทำลาย พร้อมกับเกาะใบนี้ มันไม่เหมือนในการ์ตูนนะ ก็คือแบบตายคู่ไม่ใช่ ไดโนที่สวมใส่จะไม่ตาย นะ ก็หมดไปแล้วกับเกราะมีห้าใบเอง ต่อไป action card เป็นโซนสามใบ ซึ่งมันก็มีแค่ใบ เดียวที่มีสองมีเสียมีสามใบ Proud Saurischia ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้มันต้องเป็นสีน้ำเงิน ไม่เข้าใจทำไมตรงนี้มันเป็นสีแดงฮะ Proud Saurischia ยัดมาสามใบก็ ไม่เหมือนกันสักใบเนาะ อันนี้เป็นแบบใหม่ อันนี้แบบเก่าไปปกติ อันนี้แบบเคลือบ สุดยอดไม่เหมือนกันเลย ก็เผ่าสองขาได้รับค่าโจมตีสามร้อยเนาะ แล้วก็ไดโนที่ไม่ใช่เผ่าสองขาได้รับค่าโจมตีสองร้อยแค่ที่เราควบคุมนะ ไม่ใช่ของฝั่งตรงข้ามด้วย ต่อไป Charging Charge เนี่ยมีความสามารถไดโน ไม่ใช่ไดโนสิ creature เป้าหมาย ค่าโจมตีบวกขึ้นสี่ร้อยจนจบ turn ค่อนข้างดี ดี พี หนึ่งเอง ไล่ชาร์จไปสามใบ เพิ่มค่าโจมตีพันสองไม่ใช่เล่นๆนะ ดี พี สามด้วยนะพันสองนะ ต่อไป นี่ Megatech Cycling ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบ ไม่มีอะไรมาก นะ ต่อไป บิสตาร์ก็หยุดการโจมตีได้ไม่มีอะไรมาก ต่อไป Thunderbolt ทำลาย action card ที่ร่ายอยู่ ต่อไป Loss of Ability creature เป้าหมายไม่สามารถใช้ความสามารถพิเศษได้จนกว่าจะตกสุสาน แต่ชุบเข้ามาก็ใช้ได้เหมือนเดิม ต่อไปก็คือ Absolute Protection Absolute Protection มีความสามารถคือ มันจะไม่ตก มันจะไม่ได้รับผลสำแดง ไม่ตรงเป้าหมาย ไม่ตกเป้าหมายได้ใดเลย ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้รับความเสียหาย ไม่ตกเป้า ไม่ได้รับผลสำแดง ไม่ได้ ตกเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มันแบบการ์ดฟองน้ำสุดยอด เลย ดี พี แค่สี่ต่อไปไม่ใช่แค่สี่ ดี พี ตั้งสี่ต่อไปเอาคาลอยหนึ่งใบ ผมมีปัญญาหาแค่หนึ่งใบนะ เอาคาลอยเผ่าที่เลือกจะไม่สามารถถูกโจมตีได้ ต่อไป Frozen การ์ดเยือกเย็นตำนาน ไดโนทั้งหมดในสนามไม่สามารถโจมตีและใช้ skill ได้สอง turn Earthquake ไดโนโจมตีเข้ามาต้องถูกทำลาย ต่อไป Volcano Gas creature เป้าหมายรับค่าโจมตี สี่ร้อย ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะนี่เด็กแรปเตอร์เนาะไม่มีอะไรมาก หากใครสนใจจะมาพูดคุยกันได้ที่ไลน์กลุ่ม Dinomaster Club นะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย